โอ้นี่แกอีกแล้วเหรอเนี่ย ใช่ ไม่ได้เจอกันหลายตอนเลยนะ แก ฉันได้ข่าวมาว่าแกนั้นแข็งแกร่งจนพวกโจรพวก monster ไม่สามารถลบล้างแกได้ มันก็จริงของแกนั่นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นยังไงอะ อาจจะไม่มีใครอยู่ก็ได้นะ เฮ้ย monster เฮ้ยเอานั่นใครวะน่ะ ไอ้พวกนี้ฉันจะเฉยเฉยไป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  เฮ้ยพวกนายอะใคร ข้างหลังอะเฮ้ออะไรอะไหน โอ้เหมือนฉันเลย เออนายคือใครเหรอ เออแล้วทำไมนายต้องถือปืนด้วยอะนายจะมายิงฉันเหรอ ไม่ฉันขอทราบชื่อนายไงว่านายคืออะไรทั้งสองคนเลยอ๋อ พวกเราคือเหล่าซุปเปอร์อะฉันคือซุปเปอร์พัมกินส่วนฉันคือซุปเปอร์เมลอนพวกเราขี่รถมาแจ้แววออกมา โอเคนั่นแล้วนายทำอะไรได้อะเมลอนซุปเปอร์เมลอน อ๋อ อ๋อใช่เหรอ มีสายฟ้าอยู่ในตัวเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นอย่ามาโดนดัว อย่ามาโดนดีกว่าไม่งั้นก็ตุ้ม แน่นอน นะ นะเตือนเลยนะ โอเคฉันเข้าใจแล้ว ว่าแต่นายสามารถช็อตอะไรก็ได้อะ อะไรได้เออเฮือกบอก คือฉันน่ะเป็นสายฟ้าซึ่งสามารถช็อตทั้งแสงไฟ ช็อตทั้งเอ่อสิ่งที่เป็นโลหะและก็อะไรก็ได้อะ อือหือ ส่วนนายล่ะเมเออซูเปอร์พัมกิน โอ้ฉันเนาะสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ ด้วยพอได้รับ damage damage นะไม่ใช่ damage damage ดำดิมดมเดมควยฮิมแคว เว้ยอะไรไงเออ แต่ถ้าโดน damage มากเกินไปก็ฟื้นฟูไม่ได้นะ โอเคพวกเราขี่ไปแจ้งแหวนแล้วก็ไปกันเลย โอเคผมไปแล้ว ผมไม่รอแล้วจ้าเวน โอเคพระเจ้าแววโอ้ยโอ้ยพระเจ้าแววเออเอย โอเคเดี๋ยวฉันจะพานายรักษานะ พระเจ้าแวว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  อืม อืมอืมอืม อืม อืมแกตัวเอาใครวะเนี่ย แกตัวเดิมเลยใส่ตะมะฮ่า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 ฉันจะต่อยแก มาถึงก็ต่อยกันเลยนะไอ้ ไอ้ไซตามะเออ มาถึงก็ต่อยกันเลยนะไอ้ไซตามะ เออ เออยิงซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำเออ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 ไม่มีใครยิงซ้ำเท่าฉันละเออ เออ อ้าว อึดย่า ไปแล้ว เอออีกแล้วนะเคเจ เจอนายทุกตอนเลยเคเจ ฮึฮึฮึ ก็ฉันมันเจ๋งอ่ะฮึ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  จิ้มแม่มเลยมันผู้ร้องเฮียอะไรวะอึดนี่แน่ ไปแล้ว เจอกันตอนต่อไป ไม่ใช่ดิเจอกันพาต่อไป มานี่เลยไฟ